Honda Civic FC หนึ่งจุดแปด อี แอล ปี สองพันยี่สิบ คันนี้ผ่อน เก้าพันแปดร้อย นะครับ บอดี้สีขาวใครที่มองหาอยู่นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล มาพร้อมกับเลน watch แบบนี้นะครับ มือเปิดมีปุ่ม Smart Entry มาให้เป็นแบบโครเมียมแบบนี้นะครับ ปุ่ม Start มีมาครบแล้วสำหรับ Honda Civic FC นะครับ โฉมนี้เรียกได้ว่าเป็นโฉมยอดนิยมนะฮะ ราคาตอนนี้เนี่ยหายจากป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ฟังก์ชันออปชันให้มาค่อนข้างที่จะทันสมัยนะครับ ด้านในปุ่ม Start เบาะไฟฟ้านะครับ แล้วก็ม่านวัดเรือนไมล์สวยงามแบบนี้หน้าจอทัชสกรีนนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้ รับสายวางสายสั่งงานด้วยเสียงได้ เบรกมือไฟฟ้ากล้องถอยก็มีมาให้แล้วนะครับ เบาะหนังสีดำด้วยสวยๆเลยนะครับ ใครมองหาอยู่ผ่อน เก้าพันแปดร้อย ตามมารับชมในคลิปนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเต้ ฮอนด้านะครับ ผมเต้เพชรยนต์นะฮะ แล้วก็วันนี้เราอยู่กับ Honda Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบ บอดี้สีขาวนะครับ รถปรับสภาพเสร็จเรียบร้อยแล้ว คันนี้พร้อมส่งมอบทันทีนะครับ ใครที่สนใจผมฝากไว้ด้วยนะครับ รถเนี่ยจอดอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ กรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งนะครับ ใครมาไม่ถูกติดต่อมาเบอร์ด้านล่างได้เลยนะครับ ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าหก สามหกสองห้า นะฮะ หรือว่าจะแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ มีรถให้พี่ๆได้มาเดินชม มากกว่า สามร้อย คันนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วก็วันนี้อยู่กับ Honda Civic FC นะพี่นะ เดี๋ยวพาดูบอดี้รอบคันก่อนนะครับ บอดี้เนี่ยมาเป็นสีขาวนะฮะ เดี๋ยวผมพาดูรอบคันนิดนึง คันนี้เนี่ยฟรีดาวน์ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงินออกรถ ผ่อนอยู่ เก้าพันแปดร้อย นะฮะสำหรับคันนี้ผ่อน เก้าพันแปดร้อย อ่า วนดูก่อน เป็นปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ รายได้เนี่ยผมขอตั้งแต่ สองหมื่น ขึ้นไปนะฮะ พี่ๆที่มีรายได้ตั้งแต่ สองหมื่น ขึ้นไปทำงานมาเกิน หนึ่ง ปีนะฮะ ออกรถคนเดียวจบแน่นอนนะครับ ไม่ต้องมีเครดิต ไม่ต้องมีคนค้ำ ติดต่อมาหาเต้ได้เลยเบอร์ด้านล่าง ศูนย์แปดหนึ่ง หกห้าหก สามหกสองห้า นะครับ อ่ะ ก่อนจะไปดู detail รายละเอียดของคันนี้กันนะฮะ มาดูตัวเลขก่อนแล้วกันราคาอะไรยังไงบ้าง คันนี้เนี่ยเป็นตัว Civic FC นะครับ หนึ่งจุดแปด อี แอล นะฮะ ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ปี สองพันยี่สิบ แล้วก็คันนี้เนี่ยเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงเลยคันนี้ นะฮะ ตัว อี แอล นะครับ มาดูกันก่อน คันนี้เป็นตัว minor change ด้วยนะครับ ดูง่ายๆจากกันชนด้านหน้า จะมีเส้นโครเมียมมาแบบนี้นะฮะ คือตัว minor change นะครับ แล้วก็ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล เนี่ย จะได้ไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วนะครับ ไฟหน้ามาเป็นแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมไฟ daylight เรียบร้อยนะครับ ตัวกระจกมองข้างเนี่ยจะได้มาเป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็ตัดด้วยสีดำสำหรับตัว อี แอล นะครับ ก็จะได้ในเรื่องของ lane watch มาด้วยแบบนี้นะฮะ มี lane watch มาให้ มาดูตัวล้อยางกันหน่อยดีกว่านะครับ คันนี้ก็ได้มาเป็นล้อสีเทาๆแบบนี้นะฮะ ล้อสี ออกจากเทาๆนิดหนึ่งนะฮะ รอยเบียดรอยขูดไม่มีนะพี่นะ แล้วก็แม็กเนี่ยจะได้มาเป็นขอบ สิบหก นะครับ ในส่วนของซีรีส์ยางมาเป็น สอง หนึ่งห้าห้าห้า อาร์ สิบหก นั่นเองนะครับ ด้านในนะฮะตัวสปริงรอยแต้ม คิว ซี โรงงาน ยังอยู่นะครับ แล้วก็ตัวโช้คอัพเนี่ยแห้งๆ ไม่มีรอยรั่วซึมนะครับ ตัวโครงสร้างด้านในก็ตัวที่เป็น grip lock นะฮะรอยเชื่อมรอยต่อรอยแต้มต่างๆ มีให้เห็นครบนะครับ ในส่วนของ part ต่างๆ คันนี้นะฮะกระจกหน้าเดิมนะครับจาก Honda โฟกัสไหมเอ่ยอ่ากระจกแท้เดิมจาก Honda รอบคันนะครับ คันนี้ไม่มีแตกร้าวหรือว่าเปลี่ยนกระจกมาแต่อย่างใดนะฮะตัวหลังคาด้านบนก็สวยเดิมนะครับ ไม่ได้มีรอยบุบรอยลักยิ้ม มือเปิดเป็นแบบโครเมียมนะพี่นะ เดี๋ยวให้ดูสันเหลี่ยมคมตัวรถสักนิดหนึ่งนะครับ สวยๆแบบนี้นี่ฮะสันเหลี่ยมคมตัวรถชัดเจนนะครับไม่มีรอยบุบรอยลักยิ้ม มือเปิดเป็นแบบโครเมียม แล้วก็จะมีปุ่ม Smart Entry มาให้สองข้าง สามารถใช้งานได้ทั้งฝั่งคนขับ แล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะครับอ่ะด้านในเดี๋ยวมาดูกันสักนิดหนึ่ง <coughs> ภายในสวยเอี่ยม นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในด้วย รวมไปถึงฟังก์ชันการใช้งานนะฮะ เดี๋ยวขอไล่โครงสร้างก่อนนิดนึงนะครับ แผงประตูสวยเดิมแบบนี้เป็นสีดำแล้วก็ตัดด้วยสีเมทัลลิกนะฮะ จะเป็นเส้นเมทัลลิกแบบนี้ตัด มือเปิดก็จะเป็นเมทัลลิกนะครับ อ่า วัสดุต่างๆ ตรงนี้ก็หุ้มหนังมานะครับ ด้านบนด้านล่างพักแขนพักศอกตรงนี้ หุ้มหนังมาเรียบร้อย หัวน็อตนะครับ เสา A ตรงนี้จะเป็นหัวน็อตแก้ม เดี๋ยวผมไล่ให้ดูโครงสร้างต่างๆ นี่ รอยแต้ม คิว ซี โรงงานก็ยังมีให้เห็นอยู่นะครับ บันไดทางขึ้นลงนะครับ ตรงนี้ก็ สวยเดิมนะครับ ผิวพรรณเนี่ยเดิมเลย แผ่นเพจนะครับ คันนี้เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แซด นะฮะ เครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด แล้วก็หัวน็อตประตูนะครับ ประตูหลังตรงนี้ ไม่มีถอด เดิมๆนะครับกรอนประตูเดิม หัวน็อต อ่าผมให้ดูโครงสร้างแบบนี้นะครับ เผื่อพี่ๆเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดนะฮะไม่สะดวกเดินทางมาดูรถเองนะครับ ก็สามารถดูคลิปนี้เพื่อประกอบการตัดสินใจได้นะครับ ผมแกะโครงสร้างให้ดูแบบนี้นะฮะจะได้สบายใจกัน นะครับ แบบนี้ <coughs> รถเนี่ยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีแน่นอนนะครับ หากไปตรวจพบตรวจเจอนะครับ ก็ยินดีคืนเงินเต็มจำนวนนะฮะ ถัดมาเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังด้วยนะครับ แผงประตูด้านหลังสวยเดิมไม่มีริ้วรอยนะครับ แล้วก็คันนี้เนี่ยติดฟิล์มไฮคูมาด้วยนะครับ ฟิล์มไฮคูติดมาเรียบร้อยนะฮะตรงนี้ ยังสภาพพร้อมใช้อยู่สำหรับตัวฟิล์มนะครับ เดี๋ยวมาดูซอกฝั่งเสา บีนิดนึงนะฮะตรงนี้ ซอกฝั่งเสา บี บันไดทางขึ้นลงนะครับ นี่ผิวพรรณ เนียนกริปนะฮะเนียนกริปแล้วก็กลอนประตูเดิม ตรงนี้นะครับ ไม่มีรอยขันไขนะพี่นะ ประตูไม่เคยถอดนะครับ <coughs> ในส่วนของล้อหลังเนี่ยจะเป็นสเปคเดียวกับล้อหน้าเลย แล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกทั้งสี่ล้อนะครับ โช้คอัพด้านหลังมาดูหน่อยนะครับ แห้งๆแบบนี้ อ่าไม่มีรอยรั่วซึมนะพี่นะ เดิมๆนะครับ ขอย้ำอีกรอบนึงคันนี้เนี่ยผ่อน เก้าพันแปดร้อย นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ย Honda Civic FC ราคา เริ่มเอ่อเขาเรียกว่าเริ่มที่จะ น่าเอาไว้ใช้งานนะครับ จับต้องได้ราคาอยู่ ห้าแสน กว่าๆนะครับ ก็ได้ Civic FC เนี่ยที่เป็นปี สิบเก้า ปี ยี่สิบ บางคันปี ยี่สิบเอ็ด ด้วยนะฮะ ก็เป็นล็อตสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมไปเป็น เอฟ อี นะครับ ก็ราคาเนี่ยหายจากป้ายแดงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ ฝากไว้พิจารณาด้วยสำหรับ Honda Civic FC นะครับ มาดูด้านท้ายกันต่อไฟท้ายเนี่ยจะมาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับ ไฟท้ายดีไซน์มาเป็นตัว C แบบนี้ นะฮะ ส่วนตัวผมมองว่าตัว Civic FC เนี่ย สวยที่สุดแล้วนะฮะ มีเสน่ห์สุดนะครับ ไฟท้ายเขานี่เป็นเอกลักษณ์มากนะฮะ เป็นตัว C แบบนี้เลยนะครับ ตัวกันชนด้านหลังสำหรับตัว Minor Change ก็จะมีเส้นโครเมียมมาแบบนี้ ถ้าเป็นตัวก่อน Minor Change จะไม่มีโครเมียมมานะครับ กล้องถอยอะไรต่างๆมีมาให้แล้วนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างใหญ่อยู่แล้วนะครับ ตามสไตล์ Civic มาดูฝาท้ายกันนิดนึงตรงนี้ อ่า ฝาท้าย ซีลเดิมๆนะ นิ่มๆแบบนี้ จิกเข้านะครับ หัวน็อต อ่า หัวน็อตด้านหลัง นะครับ จริงๆเนี่ย คันนี้เนี่ย ผมต้องบอกก่อน หัวน็อตเนี่ย ถ้าแบบนี้คือมีรอยแกะมานะฮะ บางทีการที่เอ่อเราไปเก็บงานไปทำสีไม่ว่าจะเป็นฝากระโปรงด้านหน้า หรือว่าฝาท้ายเนี่ย ถ้าเกิดเอาไปทำสีเนี่ย ยังไงก็ต้องถอดนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถทำที่ตัว body ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าพี่ๆมาดูได้นะฮะว่าเป็นการถอดไปทำสีเพื่อเก็บงานนะฮะ ด้านท้ายไม่ได้มีการชนหนักมานะครับ เพราะว่าไฟท้ายเนี่ยยังเป็น part เดิมอยู่จากสแตนเล่แบบนี้นะครับ อ่ะให้ดูสองข้าง <coughs> ให้ดูสองข้างเลยนี่ไฟท้าย part เดิมนะครับ ถ้าเกิดว่ารถมีการโดนหนักมานะครับหนึ่งเลยไฟเนี่ยต้องไม่เดิมแล้วนะฮะ แล้วก็สองเลยถ้าเกิดชนหนักเข้ามาพี่ๆดูได้นะครับ ตัวคานด้านหลังตรงนี้นะฮะจะไม่เดิมแล้วนะครับ จะมีการทำสี แต่ว่าตรงนี้รอยแต้มต่างๆเนี่ยยังเดิมอยู่นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งด้านล่างตรงนี้ อ่ะถ้ามีการชนหนักเนี่ยแน่นอนนะครับ ด้านในนี้ทำสีมาหมดนะฮะ ตรงนี้จะไม่ใช่สีเปลือกไข่แบบนี้แล้วนะครับ อันนี้ยังเดิมอยู่นิ่มๆด้วยนะครับ ก็สบายใจได้นะฮะ ส่วนไหนที่เราเอาไปเก็บงานเนี่ย ผมก็จะแจ้งให้ทราบนะครับ อย่างคันนี้ก็มีถอดฝาท้ายไปเก็บงานให้นะครับ ก็เพื่อความสวยงาม สีเสมอกันแบบนี้นะฮะ ก็สบายใจรถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ บางชิ้นบางส่วนเราต้องเก็บงานให้เพื่อความสวยงามนะครับ มาดูด้านในนิดนึงนะฮะสำหรับด้านในเนี่ยก็มาเป็นเบาะหนังนะครับ สีดำแบบนี้ เบาะเดิมนะครับ ไม่มีปีแตกขาบ สภาพพร้อมใช้เลย แล้วก็พักแขนพักศอกสำหรับผู้โดยสารตอนหลังก็มีให้มานะครับ ในส่วนของฟังก์ชันการใช้งานด้านหลังเนี่ยจะไม่มีมาให้เลยนะ แต่ว่าจะมีช่องใส่เอกสารมาให้หนึ่งตำแหน่งหรือที่เรียกว่าเป๋าจิงโจ้นะครับ ตัวเพดานด้านบนก็ไม่ได้มีรอยจดรอยเจิมนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันสักนิดนึงดีกว่า ฝั่งคนขับนะครับ ตรงนี้แผงประตูก็จะได้มาเป็นกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ ออโต้คู่หน้านะฮะ แล้วก็พับกระจกมองข้างไฟฟ้า ปรับเลนไฟฟ้านะครับ โครงสร้างฝั่งเสา บี ตรงนี้มั่งคนขับแนวสติ๊กเกอร์ลมยางยังอยู่ แล้วก็หัวน็อตประตูนะครับกลอนประตูรอยแต้มยังมีให้เห็นอยู่นะครับ จากโรงงาน อ่าหัวน็อต สวยๆนะครับ เบาะไฟฟ้าเฉพาะคนขับนะฮะจะได้เบาะไฟฟ้ามา ได้มาแค่ตัวเดียวนะสำหรับตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล นะครับ แล้วก็ปุ่ม Start มีมา เดี๋ยวมาดูด้านในกันสักนิดนึงดีกว่าอึ๊บ <coughs> เดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องเลยนะฮะ ดีไซน์เนี่ยสวยน่าใช้ทันสมัยมากสำหรับ Honda Civic FC นะครับอ่ะมาดูเลขไมล์กันก่อนดีกว่า คันนี้อย่างที่ผมแจ้งเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะครับ กับราคาค่าตัวเนี่ย ห้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เรทผ่อน เก้าพันแปดร้อย นะครับ ไฟหน้าออโต้นะครับ ปัดน้ำฝนออโต้ แล้วก็มีในเรื่องของ lane watch มาให้นะครับ เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะฮะแบบนี้ก็จะมีภาพในมุมอับแสดงขึ้นมาให้เราเห็นนะครับที่หน้าจอนะครับ ส่วนดีไซน์ม่านวัดเรือนไมล์เนี่ยตัวจอกลางจะเป็นหน้าจอแบบ Full แอล อี ดี นะครับ เป็นจอ ที เอฟ ที แบบดิจิตอลแบบนี้นะครับ อ่ะก็สามารถดู เอฟ เอ็ม Audio อะไรผ่านหน้าจอตัวนี้ได้นะครับ ประมาณนี้นะฮะพวงมาลัยหุ้มหนังมานะครับ วัสดุค่อนข้างดีแบบนี้ไม่ลอกล่อนแน่นอนนะฮะสำหรับตัวพวงมาลัย แล้วก็มี cruise control มาให้นะครับ รับสายวางสายโทรศัพท์สั่งงานด้วยเสียง แล้วก็อันนี้จะเป็นเอาไว้ปรับตัวหน้าจอ ที เอฟ ที ตรงกลางนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงตรงนี้ได้นะฮะอ่าก็ให้มาประมาณนี้ มาดูตัวหน้าจอกันหน่อยดีกว่านะครับ รองรับการเชื่อมต่อมือถือในการรับสายวางสายนะครับ แล้วก็รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธเปิดเพลงได้ แล้วก็มีกล้องถอยมาให้ผมให้ดูอ่ะแบบนี้ นะครับ กล้องถอยก็จะมี guideline มาให้ด้วย แล้วก็สามารถปรับมุมมองได้ สาม ระดับนะครับ ตัวแอร์ได้มาเป็นแบบ Air Auto แบบนี้นะครับ Air Auto <coughs> กุญแจอ่ากุญแจเป็นแบบ Smart Keyless นะครับ ตัวเกียร์คันนี้มาเป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี auto brake hold มาให้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า แล้วก็ Econ Mode นะครับผม ส่วนวัสดุที่พักแขนตรงนี้จะเป็นหุ้มหนังมานะครับ ยาวมาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ก็หุ้มหนังมานะครับ เลื่อนมาพักแขนได้ แล้วก็สามารถเปิดเก็บของได้ ค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ใส่แก้วน้ำได้สองใบเลยตรงนี้ ประมาณนี้นะครับภาพรวมสำหรับด้านใน Honda Civic FC คันนี้ฝากเอาไว้ด้วยผ่อน เก้าพันแปดร้อย เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันดีกว่า นะฮะสำหรับคันนี้ว่าห้องเครื่องเป็นอย่างไรบ้าง ติดเครื่องเรียบร้อยนะฮะก็หน้าตา ค่อนข้างหล่อเหลานะฮะไฟ Daylight ติดแล้วก็สวยขึ้นเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูสักนิดหนึ่งนะฮะจะได้เห็นด้านในกัน อ่ะสักครู่นะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดฝาหน้าสักครู่หนึ่งนะฮะ อ่ะมาเลย ติดเครื่องเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นหน้าตาของเครื่องยนต์ อาร์ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวมาไล่ดูโครงสร้างกันดีกว่านะครับในส่วนของฝาหน้าเนี่ยฝาเดิมนะครับฝาเดิมไม่มีถอด หัวน็อตเดิมๆซอกด้านในนะครับ เบ้าโช้ค คานด้านหน้านะครับ คานหน้าซ้ายตรงนี้ ไฟหน้า part เดิมจากโรงงานไทโคอิโตะนะครับไฟหน้า part เดิมมาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ คานหน้าด้านขวานะฮะรูกลมๆต่างๆตรงนี้ดูได้เลยนะครับ ไฟหน้า part เดิม จากโรงงานไทโคอิโตะ แล้วก็ <coughs> รอยสปอตต่างๆนะครับ รวมไปถึงตัวเบ้าโช้ค ฝากระโปรงหน้าเดิมนะครับ อ่า แล้วก็สังเกตจากรูกลมต่างๆที่ฝากระโปรงด้านหน้าได้เลยนะฮะตรงนี้กลมคมทุกเม็ดนะครับไม่มีงัดไม่มีดึงนะฮะถ้าเกิดว่ารถมีการโดนชนหน้ามานะครับฝาหน้าเนี่ยมีการงัดการดึงพวกนี้จะไม่คมแล้วนะฮะกลมๆแบบนี้จะมีรอยบูดรอยบี้มานะครับแล้วก็ตัวรอยเหรียญบาทตรงนี้ยังมีอยู่นะครับนี่ อยู่ครบ นะครับ <coughs> ฝากไว้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะฮะ Honda Civic เอฟ ซี ติดต่อมาหาผมได้เลยนะฮะตอนนี้มีสองสีให้เลือกมีสีดำกับสีขาวนะครับเบอร์ด้านล่างแปะไว้ให้แล้ว ศูนย์ แปด หนึ่ง หก ห้า หก สาม หก สอง ห้า นะครับจะโทรหรือแอดไลน์มาก็ได้เช่นเดียวกันสำหรับวันนี้ผมเต้พยนต์ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านมากที่เข้ามารับชมสวัสดีครับ